สวัสดีครับกูรูช้างครับ Car GURU Thailand ไปเช็คราคาครับวันนี้นี่ครับผมอยู่กับนี่ครับ New Toyota yaris รุ่นใหม่นะเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ จะเห็นจากภายนอกชัดเจนก็คือด้านหน้าครับปรับใหม่หมดเลยครับไฟหน้านะครับเป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันแล้ว แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์ตัวเบาะตัวอะไรเล็กน้อย แล้วก็หน้าปัดมาตรวัดต่างๆเนี่ยปรับปรุงใหม่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากครับตั้งแต่ไฟหน้าเป็นดีไซน์แบบเหมือนโตโยต้ารุ่นใหม่ตัวนอกเลยซึ่งสวยมากแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟสูงไฟต่ำครบนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้สีส้มอยู่นะครับแล้วก็ด้านหน้านี้ก็คือจะเป็นการตกแต่งที่ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากขึ้นเป็นเหมือนกับรถที่ทำให้รู้สึกว่าขับแล้วโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยนะครับส่วนด้านข้างนะจะเห็นว่ารูปทรงโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นพื้นฐานกับรุ่นก่อนหน้าแหละล้อก็จะเป็นลายใหม่นะขนาด สิบห้า นิ้วนะครับด้านข้างจะเห็นว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมซึ่งจะมีรุ่นที่ให้เลือกก็คือเป็นสี two-tone ด้วยคือ black top หลังคาดำนะครับในส่วนเครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับส่วนท้ายเนี่ยกันชนตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นเลยนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีช่องด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น diffuser แล้วก็เป็นลายแบบ Kevlar ด้วยนะครับโดยรวมแล้วก็ยัง คงความแบบรุ่นก่อนหน้านี้แต่สิ่งที่สวยขึ้นเนี่ยผมเท่าที่ผมเห็นก็คือช่วงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูซิ่งดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็กันชนด้านหน้าที่เปลี่ยนไปทั้งหมดโดยรวมแล้วเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นเลยครับ เข้ามาภายในนะครับสิ่งที่เห็นแตกต่างชัดเจนก็คือตัวจอกลางนะว่าจะเป็นจอใหญ่เลยขนาด เก้า นิ้วนะครับแล้วก็รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยมาตรวัดเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการดีไซน์ใหม่ข้างในเล็กน้อยให้มันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนอกจาก Air Auto แล้วพวงมาลัยก็เป็น Multi Function เดินด้ายด้วยสีน้ำตาลแล้วก็มีปุ่มสวิตช์ควบคุมจอหน้าจอด้วยต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นด้ายเดินด้วยด้วยสีน้ำตาลเหมือนกันทั้งคันเลยเพราะตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมถ้าเป็นพรีเมียม S เนี่ยเขาจะเป็นด้ายสีแดงก็คือเหมือนจะสปอร์ตนี่แหละแล้วก็เบาะก็จะเป็นแบบสปอร์ตด้วยความสุขสบายที่ให้มานะก็มีกระจกมองหลังแบบปรับแสงอัตโนมัติด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นของเล่นที่น่าใช้มากสำหรับรถปัจจุบันนี้นะครับแล้วนอกจากนี้นะรุ่นนี้ยังแถมกล้องบันทึกหน้ารถขณะการขับขี่มาด้วยนะครับซึ่งแถมมาทั้งรุ่นพรีเมียมและรุ่นพรีเมียม S เลยถ้าสังเกตดีนะครับด้านตรงใต้หัวเข่าคนขับเนี่ยเขาก็จะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆซึ่งในยาริสใหม่ตัวนี้เขาใส่ระบบช่วยการขับขี่ที่ปลอดภัยมากขึ้นมาให้เต็มระบบเลยนอกจากนี้นะครับหน้าจอตัวนี้ก็ยังแสดงในเรื่องของกล้องมองรอบคันแบบสามร้อยหกสิบองศาให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับ New Yaris ใหม่นะมาพร้อมสี่รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น Sport รุ่น Smart Premium และ Premium S Black Roof แล้วนอกจากนี้ยังมาพร้อมชุดแต่งแบบ สาม สไตล์นะครับ ได้แก่ชุดแต่ง Cielo นะครับ ซึ่งจะมีคิ้วตกแต่งขอบประตูมือจับต่างๆนะครับ แบบที่ สอง ก็จะเป็นชุดแต่ง Lusso นะครับ ซึ่งจะเริ่มมี part เพิ่มเข้ามาแล้วก็คือเป็นด้านหน้าด้านหลัง และแบบที่ สาม คือ Presto นะครับ ซึ่งก็จะเป็นชุดแต่งรอบคัน ซึ่งสวยงามแตกต่างกันแล้วแต่คนชอบนะครับ และนี่ก็คือ Yaris ใหม่นะครับ ซึ่งถือว่ามีออปชันต่างๆ มากมายเพิ่มเติมมาระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมมา แต่เดี๋ยวเนี่ยจะมีให้ทดลองขับ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน หลังจากขับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า feeling และอาการต่างๆ แล้วก็ระบบการขับขี่ที่เพิ่มมาเป็นยังไงครับ ก็เมื่อสักครู่นี้นะไปขับมาแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วขึ้นนะรู้สึกแตะปุ๊บพุ่งแตะปุ๊บมันไปทันทีเหมือนตอบสนองดีขึ้นการเก็บเสียงของช่วงล่างต่างถือว่าเงียบขึ้นแล้วก็ความนุ่มนวลช่วงล่างถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าเวลามันจ้ำเนินต่างๆเนี่ยพอมันลงปุ๊บมันจะไม่เด้งแบบขยโยกขยเยกมันก็จะเด้งปุ๊บแล้วก็จะนิ่งเลยนะครับแล้วที่สำคัญระบบความปลอดภัยของเขาอย่างเช่นตอนนี้เขาจะมีการทดลองระบบ วี เอส ซี ซึ่งแบบปิดหรือเปิดรอบแรกก็จะให้เราปิดก่อนซึ่งตอนปิดเนี่ยเวลาขับไปเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นน้ำแฉะๆเลยพอเราเริ่มเร่งคันเร่งหรือเราหมุนพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยเราแทบจะควบคุมรถไม่ได้แล้วคือเหมือนเราอยู่ในอากาศเหมือนเล่นเรือบัมอะหมุนติ้วแล้วรถก็หมุนเคว้งคว้างลูกข่างเลยพอเปิดปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันควบคุมได้ง่ายขึ้นดีขึ้นแม้ว่าจะมีการเลื่อนถลายอยู่บ้างตามประสาเพราะว่าถนนมันลื่นจริงแต่มันยังสามารถที่จะค่อยๆประคองรถไปได้อย่างง่ายขึ้นนะครับในสนามนี้นะผมเน้นว่าในสนามนี้เนี่ยการขับขี่ในช่วงทางโค้งหรือการวนต่างเนี่ยถือว่าทำได้ดีเรียกว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองการเลี้ยวคล่องตัวพวงมาลัยเบาเบรกค่อนข้างที่ให้สัมผัสที่ค่อนข้างดีโดยรวมสรุปนะครับสำหรับ New Yaris ตัวใหม่เนี่ยแน่นอนเลยครับว่าออปชันที่เพิ่มมาในรุ่น Premium และ Premium S เนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆคุณจะต้องรู้สึกว้าวมากในรุ่นที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุดได้ของค่อนข้างที่จะเยอะในราคาที่คุ้มจริงๆและสำหรับใครที่อยากจะสัมผัสคันจริงของ New Toyota Yaris ใหม่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปชมได้ที่บูธ Toyota ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ สองพันยี่สิบสาม ช่วงปลายเดือนมีนานี้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ